ราศี ที่ในช่วงนี้ เจอศัตรูตามรังควานได้แก่ชาวราศีธนูฟันธงครับ ศัตรูเนี่ย มันอาจจะแปลว่าตัวเราเองก็ได้ ตัวเราเป็นศัตรูของตัวเรา บนความโลภความโกรธความหลงความโลภที่อยากได้เลยทำให้มีภัยความโกรธแสดงอะไรไปเลยทำให้มีภัย ความหลง เรารักคนนี้ใครมายุ่งกับคนที่เรารักเราไปทะเลาะกับคนอื่นไปทั่วเลยเป็นภัยเห็นไหมครับ ศัตรูอาจจะไม่ใช่แปลว่าคนอื่นอาจจะแปลว่าเรานี่แหละ ด้วยอีกสถานหนึ่ง ดังนั้น ในเวลานี้ชาวราศีธนูเนี่ยมีดาวประจำตัว คือดาวพฤหัสบดีนับตั้งแต่วันที่สามสิบเมษายน ปีสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดปีที่แล้ว จนถึงสิบสองพฤษภาคมปีนี้ดาวพฤหัสบดีโคจรเข้าเรือนอริในทางโหราศาสตร์เรียกว่าตนุคือตัวของชาวราศีธนูดาวพฤหัสบดีจรอริจนกว่าจะพ้นเข้าสิบสามพฤษภาจึงจะพ้นสภาพดังกล่าวประกอบกับ ตั้งแต่วันที่ยี่สิบห้ามกราคมดาวอังคารจะจร ย้อนหลังมาเล็งชะตาจนถึงพฤษภาดาวอังคารคือลม ไฟ อุบัติเหตุมีดและของมีคม บางทีเจ้ากรรมนายเวรศัตรูมันจะแปลว่าเราประมาทถูกเข็มแทงมือมีดบาดมือเพราะตัวเราหรือการขับยวดยานพาหนะช่วงนี้อย่าประมาทหาเหรียญพระราหูทรงครุฑติดตัวนะครับสีผึ้งสีปากและให้มี ธรรมที่ว่าไม่พูดโกหกไม่พูดคำหยาบไม่พูดส่อเสียดไม่พูดเพ้อเจ้อจะได้ไม่มีภัยอย่างนี้เป็นต้นนะครับเพราะฉะนั้นทั้งมวลเนี่ยให้มีสติ อย่าเอาคำพยากรณ์ไปกังวลจงเอาคำพยากรณ์นี้ไปเป็นแนวทาง เพื่อวางแผนดำเนินชีวิตให้ผ่านพ้นและประสบแต่ความสุขความเจริญนะครับเอาละครับ ด้วยเหตุผลทั้งหมดทั้งมวลที่ว่ามานี้ จึงนำมาเป็นบทสรุปในทางโหราศาสตร์แบบฟันธงที่ว่าราศีที่ในช่วงนี้เจอศัตรูตามรังควานได้แก่ชาวราศีธนูฟันธงครับ